กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Awesome Corner กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมกลับมากับหนังสือ Good Vibes Good Life ใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุข เขียนโดยคุณ Vex King แล้วก็ได้รับการแปลเป็นฉบับภาษาไทยโดยคุณกิษรารัตนาภิรัตน์คุโดครับ เราลองไปรับฟังเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้กันเลยครับ ฉลองความสำเร็จของคุณ เราอนุมานว่าความสำเร็จคือการโด่งดัง ร่ำรวย และเป็นเจ้าของวัตถุราคาแพง แต่ถ้าพาตัวเองออกจากที่มืดนี้ได้ นี่ก็เป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในตัวเองอยู่แล้ว อย่าลืมว่าคุณได้ชัยชนะในทุกๆวันที่ไม่ยอมแพ้ และรอดไปได้ในวันต่อไป รู้ไหมว่าคุณประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ทุกวัน และคงไม่ได้รู้สึกอย่างนี้ถ้ามัวแต่มองหาสิ่งถัดไป แต่ถึงอย่างนั้น หลายสิ่งที่ทำสำเร็จในวันนี้ก็คือสิ่งที่เคยฝันถึงในอดีต คุณแค่ไม่ได้สังเกตตอนที่สิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้น หรือไม่ก็อาจผ่านเข้ามาเร็วไปหน่อย แม้ว่าเราไม่ควรรู้สึกสบายใจกับความสำเร็จเกินไปนัก เพราะจะทำให้พอใจอยู่แค่นี้ และหยุดก้าวไปข้างหน้า แต่ก็ควรให้เวลากับการฉลองความสำเร็จ ไม่อย่างนั้นพอมองย้อนชีวิตก็จะคิดว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรสำคัญเลย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ชีวิตคุณก็คงเป็นเหมือนเดิมตลอดเวลา เราเข้มงวดกับตัวเองเกินไป จำทุกสิ่งที่ตัวเองทำพลาดได้ แต่ไม่ค่อยคิดถึงสิ่งที่เราทำได้ดี คุณควรให้กำลังใจตัวเองไว้เสมอ ถ้าทำสิ่งที่บางคนหรือกระทั่งตัวคุณเองยังคิดว่าทำไม่ได้ แต่กลับประสบความสำเร็จ จงภูมิใจในตัวเองเถอะครับ คุณได้บากบั่นมาอย่างหนักเพื่อมาสู่จุดนี้ อยู่ในวันนี้ การตระหนักสิ่งนี้จะสร้างความพอใจและเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณ เคารพเอกลักษณ์ของคุณ บุคลิกเฉพาะของคุณเป็นสิ่งประเสริฐ ไม่ใช่ภาระ ถ้าพยายามจะเป็นเหมือนคนอื่น ชีวิตคุณจะไม่ได้ดีกว่าพวกเขาหรอก การทำแบบเดียวกันกับคนอื่น จะทำให้คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา และไม่อาจโดดเด่นได้ การเดินทางบนถนนเดียวกันกับพวกเขา จะทำให้คุณไม่มีโอกาสเห็นสิ่งที่ต่างจากที่พวกเขาเห็น สมัยเป็นเด็ก คนมักบอกอยู่เรื่อยว่าพวกเราแตกต่างกัน และไม่ควรรู้สึกกระดากกับการเป็นตัวเอง เราถูกส่งเสริมให้ไล่ตามความฝันอันบ้าคลั่ง แต่พออายุมากขึ้น โลกแห่งความเป็นไปของเราก็ได้หดลง ผู้คนต่างบอกว่า ถูกแล้ว เป็นตัวของตัวเอง แต่ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ก็ คุณอยากเป็นอะไรก็ได้ แต่นี่สิถึงจะเป็นหนทางที่ควรเลือก ในทางจิตวิทยา แนวคิดสังคมยอมรับ แสดงให้เห็นว่าคนเราชอบทำตามคนอื่น ถ้าคนอื่นทำกัน คุณก็จะนึกถึงว่านั่นเป็นสิ่งที่ควรทำ คนอื่นมีอิทธิพลต่อการกระทำของคุณมากกว่าที่คุณคิด เช่น ถ้าต้องเลือกระหว่างบาร์ใหม่สองร้าน แล้วเห็นว่าร้านหนึ่งคนแน่น แต่อีกร้านไม่มีคน คุณก็คงทึกทักว่าร้านที่ไม่มีคนไม่ได้ความ และร้านที่คนแน่นดีกว่าเยอะ แต่เพียงเพราะทุกคนเขาทำกัน ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ถูกต้อง ทาสเคยเป็นสิ่งถูกกฎหมาย แต่ตอนนี้แทบทุกคนเห็นด้วยว่า การมีทาสนั้นเป็นเรื่องไร้มนุษยธรรม กดขี่ และผิดศีลธรรม ลองตั้งคำถามกับการกระทำของตัวเอง ทำไมคุณถึงทำในสิ่งที่คุณทำ และทำไมจึงเลือกในสิ่งที่คุณเลือก คุณทำเพราะกำลังคิดจริงๆว่าถูกต้อง หรือกำลังทำตามคนอื่น ถ้าพบว่าทางเลือกของคุณมักเบนไปตามความเห็นคนอื่น แสดงว่าคุณทิ้งการควบคุมชีวิตตัวเองไปแล้ว ถ้าไม่มีการควบคุม เราจะตระหนกและอยู่ในสถานะแรงสั่นสะเทือนต่ำ อย่างเช่นความวิตกกังวล สุดท้ายก็ไม่อาจควบคุมได้ว่าตัวเองจะมีความสุขได้แค่ไหน เพราะกลายเป็นทาสความเห็นคนอื่นไปแล้ว ความกลัวและความขาดเป็นสิ่งที่มักใช้กันเพื่อควบคุมสังคม ผมรู้จักคนจำนวนมากที่ไม่ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองเลือก แต่กลับไปใช้ชีวิตตามคนอื่นที่บอกในรูปแบบของคำแนะนำและความปรารถนาดี แต่ในขณะที่บางคนต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ พวกเขาอาจไม่เข้าใจว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณ แต่ก็ยังอาจตัดสินแทนคุณ เพราะถูกคนอื่นยัดเยียดความกลัวให้ คุณเลือกได้ว่าจะฟังเสียงคนอื่น หรือจะฟังเสียงจิตวิญญาณตัวเองและอยู่บนเวทีของตัวเอง แต่คุณไม่ควรใช้ชีวิตตามความเชื่อคนอื่น ไม่ควรรู้สึกว่าต้องทำตามความคาดหวังของคนอื่น หรือใช้ชีวิตในแบบที่พวกเขาจะยอมรับ รวมถึงไม่ควรรู้สึกว่าต้องหลีกเลี่ยงการเป็นตัวเอง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคุณ ชีวิตไม่ควรมีขีดจำกัดเช่นนี้ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตตามใจตัวเองหรือคนอื่น คุณก็จะถูกตัดสินอยู่ดี เคยมีคนพูดว่าเสือไม่เคยอดนอนเพราะความเห็นของแกะ เสือไม่หวั่นไหวไปกับการตัดสินของสัตว์อื่นที่มีพฤติกรรมตามที่สังคมกำหนด ส่วนแกะจะแค่มองหาการยอมรับตัวตน เปลี่ยนทิศทาง และสูญเสียอัตลักษณ์ของตัวเอง มันจึงไม่รู้จะไปทางไหน และโชคร้าย พูดคำว่า ลมสิบครั้งดังๆ คราวนี้บอกซิว่าวัวดื่มอะไร คุณตอบว่านมหรือเปล่า ถ้าตอบอย่างนั้นแสดงว่าคุณตกหลุมพรางของเทคนิคทางจิตวิทยาที่เรียกว่า การเตรียมการรับรู้ ผมจัดฉากให้ได้คำตอบที่ต้องการ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำตอบที่ผิดก็เถอะ การเตรียมการรับรู้ยังช่วยบอกเป็นนัยยะเรื่องความทรงจำโดยไม่ต้องนึกถึงความเชื่อมโยง ลองจินตนาการว่าคุณจัดฉากให้คนคิดและทำอย่างที่ต้องการ โดยพวกเขาไม่รู้ตัวเลย นี่แหละคือสิ่งที่บริษัทการตลาดทำมาตลอดเพื่อเพิ่มยอดขาย ยุคนี้หาความจริงแท้ยาก การกระทำหลายอย่างของพวกเราก็มาจากคำแนะนำของคนอื่น เราไม่ได้หวาดระแวงเลยว่าตัวเองถูกจัดฉากอย่างง่ายดายให้เติมเต็มความต้องการของมนุษย์คนอื่น หรือที่แน่ๆก็คือของธุรกิจนั่นเอง อย่าปล่อยให้คนอื่นเอาบุคลิกเฉพาะของคุณไป ถ้าอยากมีที่ยืนในสังคม โอบกอดเอกลักษณ์ของตัวเองไว้ คนมองว่าคุณแปลกงั้นหรือ แจ๋วเลย นั่นเป็นเพราะคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ภายในกล่องแห่งจินตนาการ และคุณก็ไม่เข้ากับพวกเขา เราถูกทำให้เชื่อกันว่า ถ้าไม่เข้ากับความต้องการของสังคมแสดงว่าผิดปกติ ใครจะไปอยากถูกขังไว้ในกล่องที่ไม่มีอยู่จริงล่ะ ผมไม่เอาด้วยหรอก เสรีภาพไม่มีการคุมขังนี่นา เราพัฒนาตัวเองและเติบโตในฐานะปัจเจกบุคคลได้เสมอ ทั้งยังเดินออกจากคอมฟอร์ตโซนและท้าทายตัวเองได้ แต่สังคมมักทำให้เรารู้สึกผิด ถ้าจะเป็นตัวของตัวเอง ผู้คนจะหาว่าคุณเงียบ ถ้าคุณมีความสุขดีในความเงียบนั้น ผู้คนจะหาว่าคุณอ่อนแอ ถ้าคุณหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและดราม่า ผู้คนจะหาว่าคุณหมกมุ่น ถ้าคุณกระตือรือร้นในสิ่งที่รัก ผู้คนจะหาว่าคุณหยาบคาย ถ้าไม่เข้าร่วมการสวนเสเฮฮา ผู้คนจะหาว่าคุณอวดดีที่เคารพตัวเอง จะหาว่าคุณน่าเบื่อที่ไม่ได้เป็นพวกชอบเข้าสังคม ผู้คนจะหาว่าคุณผิดที่คิดต่าง จะหาว่าคุณขี้อายถ้าไม่ร่วมเสวนาเรื่องสัพเพเหระ ผู้คนจะหาว่าคุณแปลกถ้าเลือกที่จะไม่ทำตามกระแสสังคม ผู้คนจะหาว่าคุณเสแสร้งที่พยายามอย่างยิ่งที่จะมองโลกในแง่ดี ผู้คนจะหาว่าคุณไม่มีใคร เพราะสบายใจกับการอยู่คนเดียว ผู้คนจะหาว่าคุณหลงทาง เพราะไม่เดินทางเดียวกันกับคนอื่น ผู้คนจะหาว่าคุณบ้าเทคโนโลยี เพราะเป็นคนชอบหาความรู้ ผู้คนจะหาว่าคุณน่าเกลียดที่ไม่ได้ดูดีเหมือนดารา ผู้คนจะหาว่าคุณโง่ที่ไม่ได้เป็นผู้ทรงความรู้ ผู้คนจะหาว่าคุณบ้าที่คิดอะไรต่างจากคนอื่น ผู้คนจะว่าคุณจนที่รู้จักคุณค่าของเงิน ผู้คนจะหาว่าคุณไม่ภักดีที่เอาตัวเองออกห่างจากคนมองโลกแง่ลบ ปล่อยให้พวกเขาเรียกขานคุณอย่างที่ต้องการ ไม่ต้องไปเล่นบทที่พวกเขาอยากให้เล่น สร้างบทบาทของคุณไว้เล่นเองในโลกนี้ดีกว่า ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อยู่รับฟังจนจบ ยังไงก็ฝากทุกท่านรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awesome Corner กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะมุมนี้คือมุมที่สุดยอดสำหรับคุณเสมอ สวัสดีครับ